พอน้ำเดือดใช่ไหมคะเราก็ใส่ผักลงไปเลย นะแล้วเราก็จะไป drop ด้วยน้ำเย็น นะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel นะคะวันนี้ก็จะมีเมนูเป็นอาหารข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าถ้าเป็นบ้านเราผักโดยส่วนใหญ่นี่ก็จะทอดไม่ใช่ทอดเขาเรียกว่าอะไรคะผัดใช่ไหมคะแต่เกาหลีเนี่ยเขาจะไม่ใช้วิธีการผัดใช้วิธีเอาผักลงไปลวกแล้วก็เอาออกมายำนะคะอันนี้ก็ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่า시금치หรือเรียกง่ายๆที่คนทั่วไปรู้จักก็คือ ผักโขมป๊อบอายนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าแคลเซียมมันสูงนะเราก็ไปทำความสะอาดมานะคะแต่ทีนี้ เรามาดูนะคะกอมันใหญ่เนาะ นะคะกอมันใหญ่เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะแต่ช่วงนี้ผักชนิดเนี้ยมันจะหวานแล้วก็กอใหญ่มากนะคะไปทำความสะอาดมาเสร็จเนี่ยนะคะเราจะมาแบ่งนะคะทำมันเป็น4ส่วนอย่างนี้ก็ได้ นะคะให้กอมันเล็กลงนะคะแล้วก็ใช้วิธีการฉีก แล้วเราก็จะไปลวกนะคะ มีประโยชน์มากเลยไอ้นี่ก็ทำไอ้ชาบูนะคะก็จะมีผักประเภทนี้ด้วยนะคะ นะเป็นผักโขมป๊อบอายที่เพราะว่าผักนี้มันมีประโยชน์นั่นเองนะคะเขาก็ทางเมืองฝรั่งเนี่ยเขาก็เลยสร้างการ์ตูนเรื่องป๊อปอายเนี่ยนะคะเพื่อให้เด็กนะกินผักชนิดนี้ ต้นหอมก็ นะใช้ ซอย พอน้ำเดือดใช่ไหมคะเราก็ใส่ผักลงไปเลย นะแล้วเราก็จะไป drop ด้วยน้ำเย็น นะ เอาแค่พอสะดุ้งนะคะผักเนี่ย คือเราจะไม่ลวกมันเปื่อย นี่ แค่เราลวกเสร็จใช่ไหมคะเราก็จับดูแค่เนี่ยหัวมันถ้าหัวมันนิ่มเนี่ยถือว่าโอเคอ่ะ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำเย็น เราก็จะมาดูขั้นตอนการยำนะคะเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย นะเราต้องมาบีบเอาน้ำให้มันสะเด็ดน้ำเลยนะคะ เมนูอาหารข้างเคียงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาดูเครื่องปรุง อันดับแรกนะใส่กระเทียมสับลงไปเลย นะครั้งนี้เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวหรือใส่น้ำปลานะคะเราจะใส่เกลือแทน นะ แล้วก็ใส่พริกป่น นะแล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อย ตามด้วยนะคะต้นหอมเป็นต้นหอมใหญ่เนาะ อาจจะรำคาญสักนิดนึงนะคะพ่อสามี เดินเข้าบ้านมาแล้วสไตล์คนแก่ นะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือใส่น้ำมันงา ใส่ช้อนหนึ่งเลยค่ะ นะ หอมน้ำมันงามากเลยขั้นตอนสุดท้ายนะใส่งาขาว นี่ลองชิมหน่อยสิ อร่อยมากห้ามใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าผักมันหวานอยู่แล้ว โอเคค่ะ ทีนี้เป็นอาหารข้างเคียงสำหรับคนเกาหลีนะคะยำผักโอเคนะคะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ